วันนี้นะคะกุ๊บกิ๊บจะพาชมนะคะ REVO SMART CAB Z Edition นะคะ วันนี้ลูกค้ากุ๊บกิ๊บนะคะให้กุ๊บกิ๊บมาส่งรถถึงบ้านนะ แต่จะพาไปดูสไตล์การแต่งคันนี้ค่ะ ที่ลูกค้าเลือกโปรโมชั่นพิเศษของกิ๊บนะ แต่งให้ฟรีนะ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ที่ลูกค้าเลือกล้อ Cosmic ยาง Lenso ช่วงล่างจัดเป็นโช้ค Profender 4 ต้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นโช้ครุ่นฮิตด้วย ไปดูกันว่าคันนี้จัดส่งแล้วจะลงตัวขนาดไหนหล่อขนาดไหนสำหรับใครที่มองหา Smart Cab Z Edition ทั้งคันไปใช้งานนะคะรถใช้งานไม่จำเป็นต้องเป็นรถเดิมค่ะ แต่งหล่อๆไปใช้งานได้เลย อย่างเช่นของคุณอนุวัฒน์คันนี้มาชมกันค่ะ วันนี้คุณอนุวัฒน์นะคะ เลือกเป็นอากาศร้อนหน่อยนะลูกค้าเดี๋ยวกิ๊บพาชมแล้วก็อาจจะหาที่หลบร่มเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าสงสารดิวนะคะ สงสารตากล้องนิดนึงนะคะ คุณอนุวัฒน์เลือกเป็น Smart Cab Z Edition นะคะ เกรดรุ่น MID สีขาวนะคะ ราคาตัวรถคันนี้ 733,000 แน่นอนค่ะ สัญลักษณ์เกรดรุ่น MID ค่ะ ไฟหน้าเป็น LED รมดำสวยๆ แบบนี้นะคะ กระจังหน้ารังผึ้งแบบใหม่นะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกสีเป็น LED แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะคะ โดดเด่นเป็นเฉพาะเกรดรุ่น MID ของเขาเลยโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็มาดูล้อค่ะ ในส่วนของล้อวันนี้ที่คุณอนุวัฒน์เลือกบอกไปแล้วว่าเป็นล้อ Cosmic แต่เป็นตัวไหนมาชมค่ะ งานล้อนะคะ คุณอนุวัฒน์เลือกเป็นล้อ Cosmic นะคะ รุ่น RG06 นะคะ ตัวนี้เป็น TE37 นะคะ ขอบ 18 9 นิ้วทั้ง 4 วงนะคะ Offset บวก 15 นะคะ อันนี้เป็นสเปคล้อเขานะ ตัว detail ล้อของเขานะคะ ก็จะเป็น T37 ก้านยกลูกค้าดูสีดำเงานะคะดำฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตีแบรนด์ของเขานะคะ เป็น Cosmic นะคะ ตัวนี้ก็ตีแบรนด์ของเขามาเลยสติกเกอร์นะคะ สีแดง แล้วก็โลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นตัว C โดดเด่นของ Cosmic ของเขา แล้วก็ตัวน็อตล้อลูกค้าเลือกเป็นน็อตล้อสีแดงนะคะสำหรับในส่วนของล้อ RG06 คันนี้ที่ลูกค้าเลือกเป็น 5 รูนะลูกค้าโตต้า 5 รูนะคะสำหรับรุ่นนี้สวยงามมาก แบรนด์ Cosmic ล้อแข็งแรงอยู่แล้ว ลูกค้ากิฟเลือกอะไรอยากได้แบบไหน แค่บอกกิฟเซลล์กิฟจัดให้นะคะ ไปในส่วนของยางค่ะ ยางวันนี้เลือกเป็น Lenso นะ สเต็ปยาง Lenso นะคะเป็น 255/55 R18 นะคะ Lenso เป็นรุ่น D1SP นะคะสำหรับตัวยางลายสวยล้อขับแล้วนุ่มนะคะสำหรับตัวนี้นะคะล้อและยางประกบกันเข้ามาแล้วคือหล่อๆเต็มลำเต็มซุ้มแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อหน้านะอ่ะไปดูในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะในเกรดรุ่น MID ในรุ่น Smart Cab นะ ได้เป็นกระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวโลโก้ด้านข้างเป็นสีดำเงานะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ฟิล์มเซรามิกกิฟติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดเป็นสีดำเงา แล้วก็รองมือจับกิฟเลือกให้เป็น Kevlar นะคะ ลูกค้าชอบด้วยนะคะ ตัวนี้บันไดข้างค่ะกิฟเพิ่มมิติรถด้วยบันไดข้างนะคะ ติดตั้งให้แบบเต็มลำและใช้งานได้จริงด้วยสำหรับ Smart Cab เนี่ยมันกว้างนะคะ ลูกค้าวันนี้ไม่ได้ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเวลาเปิดเนี่ยมันเปิดทั้งสองข้างคือกว้างแน่นอนนะคะ ไปดูในส่วนของล้อและยางด้านหลังค่ะ แน่นอนค่ะสเต็ป9นิ้วทั้ง 4 วงนะคะ ล้อและยางจะขนาดเท่ากันกับด้านหน้าค่ะ สเต็ปนี้ลูกค้าเลือกเป็นโหลดหลัง 1.5 นิ้วนะคะ โหลดหลัง 1.5 นิ้วจะพอดีเลยสเต็ปนี้ทรงนี้จะพอดีเป๊ะๆเลยนะคะ ระยะถ่ายอาจจะแคบหน่อยนะถ้าขออภัยลูกค้านะคะ แต่บ้านลูกค้าเนี่ยร่มเย็นมากเลยวันนี้ที่101นะ คือสวยงามมากเลยค่ะอ่ะให้ดูจากด้านหลังนะคะ สเต็ปหลังโหลดหลัง 1.5 นิ้วนะคะสำหรับงานโหลดวันนี้นะคะกิฟติดตั้งโดยการติดกล่องโหลดนะคะ วันใดวันหนึ่งลูกค้าเบื่ออยากเอาออกเอากล่องโหลดออกแค่นั้นเองไม่ได้ทำลายตัวรถแต่อย่างใดนะคะแต่คันนี้สำคัญตรงไหนลูกค้าเขาเรียกไง request มาพิเศษ พี่ผมขอของแถมเพิ่มหนึ่งรายการได้ไหมผมอยากได้เป็นงานโช้ค Profender ผมอะเอารถมาบรรทุกของด้วย แล้วก็อยากได้โช้คที่มันนุ่ม มันนิ่ม มันขับดีได้ทุกสถานการณ์นะคะ แน่นอนกิฟจัดให้เลยค่ะ เป็นงานโช้ค Profender นะคะ เป็นรุ่นเหลืองยอดฮิตนะคะ ตัวนี้งานโช้คของเขานะคะ รุ่นเหลืองเนี่ยปรับได้4ระดับนะคะ เป็นตัวแก๊สกึ่งน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับงานโช้คนะ งาน Profender รู้ได้ไงว่ากุ๊บกิ๊บติดงาน Profender ให้แน่นอนค่ะ งานเดิมกิฟคืนให้นะคะ มากับกล่องตัวนี้ค่ะ เป็นงานของ Profender เขาเป็นโช้ครุ่นเหลืองนะคะ เป็นรุ่นยอดฮิตของเขาเลย เพราะอะไรขับนุ่มแล้วก็ปรับได้4ระดับด้วย งานเดิมกิฟเปลี่ยนคืนให้นะคะ แล้วก็กิฟเปลี่ยนให้4ต้นเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตามจริงคุณอนุวัฒน์ request แค่ด้านหลังนะไหนๆเป็นเซลล์ลูกค้าเซลล์กิฟแล้วกิฟเปลี่ยนให้หมดเลยดีกว่า เพื่อการใช้งานที่ดีเยี่ยมนะคะ และแน่นอนค่ะผ่อนแรงกระบะท้ายกิฟต้องมีให้ลูกค้านะคะ ตัวผ่อนแรงกระบะท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยลูกค้าได้ดีมาก เอาง่ายๆว่านอกจากคุณอนุวัฒน์เนี่ยเขาจะประทับใจในส่วนของตัวล้อยางโช้คไปแล้วนะ เฮ้ยพี่กิฟมันเบาจริงอ่ะผมเห็นพี่กิฟรีวิวในคลิปแต่ผมดู TikTok พี่กิฟมาเยอะเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเบาจะเบาขนาดนี้เลยนะคะคือเปลี่ยนมุมมองการใช้รถกระบะไปเลยนะคะ แน่นอนค่ะด้านท้ายนี้นะ ด้านท้ายของเกรดรุ่น MID นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นไฟท้าย LED เกรดรุ่น MID คือสวยอยู่แล้วกิฟยังเพิ่มเป็นในส่วนของปลายท่อนะคะ ตัวปลายท่อสแตนเลสแล้วก็ล็อกยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แน่นอนสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการรถกระบะสักคันหนึ่งไม่จำเป็นนะลูกค้าที่เอาไปใช้งานแล้วเราจะใช้รถเดิมนะคะ แต่งเข้ามาค่ะแต่งมาแล้วมันจะหล่อแบบคันนี้นะคันคุณอนุวัฒน์นะคะ ดูรอบๆเต็มๆอีกครั้งหนึ่งมุมถ่ายแคบนิดนึงนะคุณลูกค้า แต่รับรองว่าคือสวยโดดเด่นและดูดีแน่นอนนะคะเป็นลูกค้าเซลล์กุ๊บกิ๊บแค่คุณ request มาว่าอยากได้แบบไหน คุณสามารถเลือกงานได้ custom ทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ และที่สำคัญเซลล์กิฟมีหน้าที่แต่งให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่งให้ฟรีโดยที่ไม่บวกราคาตัวรถต้องย้ำทุกครั้งเพราะกิฟเจอคำถามจากทางบ้านบ่อยมากค่ะเฮ้ยกุ๊บกิ๊บแต่งให้ขนาดนี้ คุณบวกราคาผมหรือเปล่าที่อื่นก็บวกกันคุณได้บวกไหมไม่บวกค่ะ แต่อย่างใดฟรีคือฟรีค่ะ บวกคือบวกต้องบอกชัดเจน แต่สำหรับกิฟไม่บวกนะคะ แต่งให้ฟรีทั้งหมดค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหล่อๆคันนี้นะคะ Smart Cab Z Edition ก็มาจอดหน้าบ้านคุณอนุวัฒน์แล้วค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะคันนี้ของคุณอนุวัฒน์นะคะ ก็จบกันไปด้วยนะคะ กับรถ REVO SMART Cab Z Edition นะคะ เกรดรุ่น MID ยอดฮิตแน่นอนค่ะ แล้วก็จบไปด้วยโปรโมชั่นแต่งฟรีล้อ Cosmic ยาง Lenso โช้คอัพ Profender นะคะกิฟเปลี่ยนให้ทั้ง 4 ต้นและที่สำคัญงานโช้คกิฟเนี่ยเลือกให้แบบโช้ครุ่นเหลืองรุ่นฮิตเลย ปรับได้4ระดับคือนุ่มนวลเหมาะกับการ เหมาะกับการใช้งานทุกสถานการณ์แน่นอน แล้วโช้ครุ่นนี้เป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะคะ ตัวนี้เนาะ รักษาง่ายดูแลง่าย และที่สำคัญติดตั้งง่ายค่ะ คือเอาง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยคุณใช้งานได้เลย ทุกอย่างที่กิ๊บแต่งให้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เน้นย้ำต้องโทรนะคะ โทรแล้วก็คุณจะได้รถสวยๆ ไปจอดที่หน้าบ้านแบบนี้นะคะ 090-9859807 กุ๊บกิ๊บรับสายค่ะ แดดร่มนะคะ หุบไปนะคะ กับบรรยากาศบ้านคุณอนุวัฒน์วันนี้ ร่มเย็นนะคะ แล้วก็น่าอยู่มากเลย แล้วก็ที่สำคัญเงียบมาก มีแต่เสียงนกเสียงไม้ เนี่ยกิ๊บเงียบให้แป๊บหนึ่ง คุณลูกค้าดูต้นไม้ล้อมรอบบ้าน แล้วก็แบบบรรยากาศบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว คือแบบดูแลง่ายเรียบอยู่ง่าย แล้วก็วันนี้ Smart Cab Z Edition มาจอดอยู่หน้าบ้านหล่อๆแบบนี้แล้ว มีกำลังใจค่ะ ออกมาจากบ้านมีรถหล่อๆรออยู่ เพื่อพาคุณไปขับรถไปทำมาหากินขนเงินเข้าบ้านแบบนี้นะคะ เลือกเซลล์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ต้องเลือกเซลล์กุ๊บกิ๊บดูแลนะคะ แล้วคุณจะได้รถหล่อๆแบบนี้มาจอดถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ 77 จังหวัดกุ๊บกิ๊บไปหมดนะคะ คุณลูกค้า วันนี้ที่101ค่ะ บ๊ายบายค่ะ